เราทําหน้าที่กันคนละฟันเฟืองเช่นสมมุตินาฬิกาครับเข็มมันจะเดินได้มันก็ต้องมีกลไกลกลไกลจะทํางานได้ก็จะมีเฟืองชิ้นนี้เฟืองชิ้นนั้นเราจะไม่สามารถขาดฟันเฟืองไหน ออกไปได้เลยครับอย่างผมก็ทําหน้าที่ดูแลในเรื่องของการตลาดแผนกผมทั้งหมดก็จะดูแลในเรื่องของโปรดักชันแผนกของผู้บริหารทั้งหมดก็กําหนดทิศท,ทางซึ่งในแต่ละพาร์ทนะครับมีความเท่าเทียมกันหมดเลยไม่ได้แปลว่าผู้บริหารจะมีศักดินาหรืออะไรสูงกว่าฟันเฟืองชิ้นอื่นๆนะครับถ้าจะพูดจริงๆแล้วนะครับบริษัทเดียรคัมกรุ๊ปไม่ได้มีตัวแทนสักคนเดียวเลยนะฮะชื่อบริษัทก็บอกอยู่แล้วครับดียร์ค g r กรุ๊ปกรุ๊ปมันคือพวกเราะครับ คนกลุ่มก้อนเดียวกันเราจึงเปรียบเสมือนว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทร่วมกันนะครับและจริงๆแล้วที่เราเข้าใจกันว่าเขาคือตัวแทนจําหน่ายครับจริงๆมันเป็นคํานี้เนื่องจากว่ามันสามารถเข้าใจได้ง่ายว่าอ๋อเขามีหน้าที่เป็นด่านหน้าในการที่จะนําสินค้าไปสู่มือของผู้บริโภคหรือการขยายสาขาของพวกเราทั้งหมดจริงๆแล้วเขาคือฟันเฟืองที่สําคัญที่สุดนะครับเขาคือเจ้าของบริษัทคนหนึ่งที่ทําหน้าที่ขยายบริษัทให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นและทําให้สินค้าของเราถูก ใช้ได้จริงและถูกซื้อซ้ําได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าฟันเฟืองชิ้นนี้ครับสำคัญที่สุดสําหรับบริษัทเราละเราจะบอกว่าเขาคือหุ้นส่วนของบริษัทเดียร์ฮังกู๊ป